ผมบอกได้เลยว่ามีหลายอย่างที่ผมชอบ แล้วก็มีหลายอย่างที่มันดีในธุรกิจนี้ แต่ก็มีบางอย่างที่ผมเห็นแล้วก็เกาหัวงงนะว่ามันมีไว้เพื่ออะไรวะ โดยจะเริ่มธุรกิจนี้ก็เข้าไปซื้อที่เว็บแดง Foreclosure แล้วก็มันจะมีหลาย ๆ ตำแหน่งหลาย ๆ location ให้เราเลือก มันจะมี 3 อันในเมืองใช่ไหม แต่ว่าอันซ้ายมือหรือว่าอันที่มันขายแพงสุดเนี่ยราคา 2.69 ล้าน แนะนำว่าอย่าไปซื้อ เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้กับไอ้บริเวณแก๊ง Attack ซื้อ 2 ที่อันทางด้านขวามือก็พอละ ส่วนของแต่งหลักๆของธุรกิจเนี่ย อย่างแรกก็จะมี Get Trade Rates อันนี้เนี่ยมันจะราคา 450,000 เราแต่งไปแล้วมันจะช่วยให้ค่าเคลมรถที่เราทำพังหรือรถที่ตกน้ำหรือว่ารถที่มันระเบิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะถูกลงอย่างเช่นถ้า Mark II ของเราพังเนี่ยเราก็จะจ่ายแค่ 5,000 จากปกติจ่ายแค่ 10,000 ใช่ไหม แล้วก็ไอ้พวกรถซูเปอร์แพงๆเนี่ยจาก 20,000 ก็จะเหลือ 10,000 แล้วก็มันจะช่วยให้ราคาค่าซ่อมรถที่ LS Custom เนี่ยมันถูกลง ซึ่งอันนี้ ใครๆมันก็รู้นะ ไม่ว่ารถเราจะพังยับแค่ไหน หรือว่าไปผ่านสงครามโลกครั้งที่ 2 มาเนี่ย ราคาซ่อมมันก็ถูกเหมือนเดิมอ่ะ เพราะงั้นมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ มันจะคุ้มก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้เล่นที่เล่นเซิร์ฟ public บ่อยๆ หรือว่าเราเผลอขับรถตกน้ำบ่อย รถพังบ่อย แต่ถ้าสำหรับคนทั่วไปนี่ไม่คุ้มเลย ส่วนของแต่งต่อมาก็คือ tow truck อันนี้มันก็คือรถลาก ซึ่งจะมี 2 แบบให้เราเลือก หลักๆมันต่างกันแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเราอยากประหยัดเงินเนี่ยก็ซื้ออันที่ถูกไปก็พอละ เดี๋ยวยังไงผมจะมารีวิวอีกทีว่ามันดีไม่ดีในคลิปนี้ ต่อมาก็จะเป็น wall safe ราคาโคตรแพง 700,000 กว่า ซึ่งถ้าเราซื้อมาเนี่ย มันจะขยายให้ตู้เซฟในธุรกิจนี้เก็บเงินได้ 250,000 ซึ่งหมายความว่าถ้าเราไม่ได้อัปเกรดตรงนี้ไปเนี่ย มันก็ยังมีเซฟให้นะ แต่ว่าไอ้เซฟที่ไม่ได้อัปเกรดมันจะเก็บได้แค่ 100,000 เท่านั้นเอง ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำให้เราอัปเกรดไอ้ตู้ wall safe เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีตังค์เยอะ สุดท้าย staff อันนี้เนี่ยมันจะเพิ่มคนงานให้กับเราในธุรกิจนี้เพิ่มมา 1 คน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อเนี่ยมันจะมีคนงานให้แค่คนเดียว แล้วก็อันนี้บอกเผื่อไว้เรายังไม่ต้องอัปเกรดตอนนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์ก็กดทีหลังก็ได้ อารมณ์เหมือนทุกธุรกิจในเกมเนี่ยพอเราเข้ามาในธุรกิจนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็เจอกับยูซุฟที่เขาเป็นตัวละครในภาค 4 แล้วก็เจเมลเป็นลูกพี่ลูกน้องของยูซุฟเขานี่แหละ ก็2คนเนี่ยจะมาเป็น NPC ที่มาบรรยายในเรื่อง DLC เฉยๆ สิ่งที่สำคัญนะที่หลายคนอยากรู้เนี่ยก็คือวิธีหาเงินในธุรกิจนี้มันมีอะไรบ้างวะ หลักๆ สิ่งที่เราจะได้เงินจากธุรกิจนี้มี 3 อย่าง อย่างแรกก็คือได้เงินจากรถลาก อย่างที่ 2 คือตู้เซฟ และอย่างสุดท้ายก็คือ Heist ในธุรกิจนี้ ยังไงมาดูสำหรับอย่างแรกเลยก็คือรถลาก ในธุรกิจเนี่ยถ้าเราซื้ออัปเกรดซื้อแต่งรถลากมานะมันก็จะจอดอยู่หน้าทางเข้าเลยพอเราขึ้นรถนะมันก็จะมีให้เลือกระหว่างจะเลือกทำ quest หรือว่าจะให้เลือกเปลี่ยนสีรถโดยสำหรับ quest รถลากเนี่ยก็คือให้เราไปลากรถเพราะมันคือรถลากเอาหลักๆเนี่ยอารมณ์มันก็เหมือนกับในโหมดในเรื่องที่เราเล่นเป็นแฟรงลินเด๊ะๆเลยมันจะมีปุ่มให้เรากดตะขอยกตะขอขึ้นกับยกตะขอลงได้ถ้าเล่นในคอมเนี่ยก็กด Shift กับ Control แต่ถ้าเล่นในจอยเนี่ยก็คือกดเหมือนยกล้อหน้าล้อหลังอะไรประมาณนั้นแหละไม่ยากระหว่างที่เราทำ quest ลากรถเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะติดดาวหรือว่ามีศัตรูมาไล่กระทืบเราได้แต่มันก็ไม่ยากขนาดนั้นสำหรับไอ้ตอนติดดาวเนี่ยก็แค่ยิงตัวเองตายก็ได้แล้วก็ดาวมันจะหายถ้าเราดวงดีเนี่ยได้รถที่มันอยู่ใกล้ๆมันก็จะทำเสร็จได้ภายใน4นาทีไปกลับแต่ถ้าดวงซวยเนี่ยก็10นาทีขึ้นได้เลยนะถ้าเกิดว่าเจอระยะเป็น7กิโลหรือ10กิโลขึ้นไปอะไรเงี้ยก็อย่าลืมว่าระยะไปกลับด้วยเพราะงั้นก็จะแบบเสียเวลามากๆแล้วก็บางทีเนี่ยถึงเราจะขับดีแค่ไหนนะไอ้รถที่เราลากมามันก็มีโอกาสคว่ำหรือว่ามันจะชอบสะบัดแล้วก็ทำให้หลุดตะขอบ่อยอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่ารถมันคว่ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะยังไม่พังแต่ว่าเกมเนี่ยมันจะเหมือนกับทำให้รถเรา reset ใหม่แล้วก็ถ้าเราหาไม่เจอเนี่ยก็แค่ขึ้นรถลากไปเดี๋ยวมันจะมีโชว์ใน minimap ว่ารถที่มัน reset เนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนแล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าผมไม่ชินหรือเปล่าหรืออะไรรถบางคันแม่งก็บางทีก็เกี่ยวข้างหน้ารถไม่ได้ผมก็เลยต้องไปเกี่ยวข้างหลังรถงงมากๆแต่ว่ามันก็แล้วแต่ดวงละมั้งแต่เอาเป็นว่าพอเราลากรถมาถึงอู่ของเราแล้วเนี่ยก็จะมีคนงานในอู่ของเรามาช่วยชำแหละรถโดยเขาจะใช้เวลา1วันในเกมหรือว่า48นาทีในชีวิตจริงถึงจะชำแหละเสร็จแล้วก็เราถึงจะได้เงินจากใน quest ไอ้รถลากนี้ซึ่งจะได้เงินเท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่กับรถที่เราแบบได้ไปได้มาเลยนะขึ้นอยู่กับดวงถ้าเกิดว่าได้รถสวยๆเนี่ยก็จะได้จ่ายได้เงินเนี่ยประมาณ 40,000 ถ้าเกิดว่าดวงซวยได้รถโทรมๆมาก็จะได้จ่ายแค่ 30,000 กว่าๆเท่านั้นเองโดยรถที่เราต้องรอให้มันชำแหละเสร็จเนี่ยมันจะตุนได้แค่สูงสุดแค่2คันเท่านั้นถ้าเกิดว่ามันครบ2คันแล้วเราจะไม่สามารถทำธุรกิจรถยกได้ต้องรอให้คนงานมันชำแหละให้เสร็จก่อนถ้าเกิดว่าเรามีแค่คนงานเดียวใช่ไหมเราก็ต้องรอให้คนนั้นน่ะเสร็จชำแหละให้ครบ1คันก่อนถึงจะชำแหละได้คันหนึ่งมันก็เลยได้เงินช้ากว่ามากๆแต่ยังไงก็ยังมีอีกรายได้หนึ่งที่จะช่วยให้เรารวยขึ้นนั่นก็คือเงินในตู้เซฟซึ่งเงินในตู้เซฟเนี่ยมันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างลึกมันจะมีเหมือนกับการเติม supply นู่นนี่นั่นแต่ว่าหลักๆสิ่งที่เราควรรู้เนี่ยก็คือยิ่งเราไปทำ quest ลากรถเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งได้เงินในเซฟเยอะมากเท่านั้นโดยได้เยอะสูงสุดนะเงินในเซฟเนี่ยก็คือ 24,000 ต่อ 48 นาทีในชีวิตจริง อันนี้ก็อย่าลืมว่าเราต้องทำ quest รถลากให้เยอะๆก่อนด้วยนะ เงินในเซฟมันถึงจะขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยทำไอ้ภารกิจรถลากเลยเนี่ย เงินในตู้เซฟมันจะได้แค่ 300 ต่อ 48 นาทีเท่านั้นเอง นี่แค่แบบสะดุดหินตายจ่ายค่าโรงพยาบาลก็หมดแล้วนะ เพราะงั้นถ้าเราทำแบบซีเรียสทำแบบจริงจังนะ quest รถลากบวกกับเงินในเซฟเนี่ย ก็จะได้เงินเฉลี่ยต่อชั่วโมงประมาณ 90,000 ถึง 100,000 นิดๆ ซึ่งเอาจริงๆมันดูไม่น่าเกลียด แต่ว่ามันจะได้ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นๆ หรือว่าวิธีหาเงินอื่นๆในเกม แต่ยังไงนี่เดี๋ยวเรามาคุยภาพรวมกันอีกทีนึง มันดูสำหรับวิธีหาเงินอีกอันหนึ่งก็คือการทำ heist ซึ่งในสัปดาห์ที่ผมเล่นที่ผมอัพคลิปเนี่ยมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาไม่กี่วันเองเว้ย มันก็จะมีแค่3 heist ให้เราเล่นเป็นเหมือนรถ 3 คัน ก็ที่เรารู้กันมีคนขุดไฟล์แล้วตอนนี้ก็คือมันอาจจะมีอีก2 heist เพิ่มเข้ามาไอ้ heist หนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้เจอวินเซนต์เป็นตัวละครจากใน DLC Casino Heist แต่ก็ติดตามกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงเราจะได้เงินเท่าไหร่หรืออะไรประมาณนี้ มาดูสำหรับ Heist 3 อันที่เรามีในตอนนี้ก่อนก็จะบอกภาพรวมนะก็คือเล่นแล้วสนุกมากเลยเว้ย มันมีรายละเอียดที่ดีมากๆ แล้วก็มันแบบยิ่งเล่นกับเพื่อนก็ยิ่งสนุกประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนเล่นแบบง่ายๆ จะมีเทคนิคการผ่าน quest แต่ละอย่างให้มันแบบให้เราเสร็จไวที่สุดอะไรประมาณเนี้ยก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าจะให้สรุปภาพรวมในคลิปนี้ก็คือมันยังคุ้มที่จะทำอยู่สำหรับคนที่เบื่อหรือว่าไม่มีอะไรทำในเกมนี้ แต่สำหรับคนที่จะหาเงินเนี่ยแม่งยังพูดได้ยากเว้ย เพราะว่าไอ้ heist เนี่ยแม่งตลกตรงที่พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราทำต่อไม่ได้ เราทำซ้ำไม่ได้ ไม่เหมือนพวกคายโยหรือว่าไม่เหมือนพวก Casino Heist ซึ่งเอาจริง Rockstar เขาบอกว่าเราสามารถทำซ้ำได้เว้ย แต่ว่า cooldown ของมันน่ะไม่ได้เป็นชั่วโมงอะไม่ได้เป็นวันนะ แต่ว่ามันเป็นสัปดาห์เลย ก็คือไอ้ heist เนี่ยมันทำได้แค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นเอง ผมไม่รู้ว่า Rockstar เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรคงเดาว่าเป็นกิมมิคที่แบบว่าให้คนเนี่ยกลับเข้ามาเล่นเกมนี้สัปดาห์ละครั้งแล้วมั้ง แล้วก็เราต้องรอใส่ไอ้คุ้มจริงๆ ต้องรอสัปดาห์ไหนมันมีโบนัสเงินคูณ2คูณ3อะไรแบบนี้ถึงจะน่าทำ ส่วนในตอนเนี้ยมันทำได้ quest ละ1ครั้ง มีรถ3คัน ก็ได้เงินรวมประมาณเกือบ1ล้านนะ900,000กว่าอ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำคันไหนเสร็จเนี่ย เราจะได้เงินในตู้เซฟมาเพิ่มด้วย ผมทำเสร็จไป3คันใช่ไหม ผมได้เงินในเซฟมา 100,000 ประมาณ 100,000 สรุปก็รวมๆได้สัปดาห์ละประมาณ1ล้านนี่แหละ ถ้าเราจะซื้อธุรกิจเนี่ย ผมแนะนำให้รอแม่งลดราคาก็พอแล้ว แล้วก็ผมจะแนะนำให้ศึกษาตัวเลือกธุรกิจอื่น หรือวิธีหาเงินอื่นที่มันค่อนข้างจะดีกว่า อย่างเช่น ก็จะมีตึกเอเจนซี่ อันนี้มีเงินในตู้เซฟเหมือนกัน แล้วก็มี heist ให้เล่นอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันดีกว่าเยอะ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจ Acid Lab อันนี้ก็จะเป็น Passive Income ที่ค่อนข้างดีที่สุดในเกมแล้วณตอนนี้ แล้วก็ธุรกิจอู่รถ อันนี้ถ้าใครอยากได้อู่รถจริง ๆ มีความเป็นแบบเป็น heist เล็กๆ เล่นจบมาได้เงิน แล้วก็เล่นซ้ำได้เนี่ย ผมแนะนำให้ไปเล่นไอ้ที่ Auto Shop ดีกว่า แต่ในคลิปนี้ผมอยากจะบอกว่าผมแค่รีวิวธุรกิจนี้ใน patch แรกในไม่กี่วันที่มันเพิ่งอัปเดตเข้ามา ผมคิดว่าใน patch ต่อๆไป หรือว่าในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ย มันจะมีระบบอื่นๆมาเพิ่ม จะมี heist อื่นเพิ่มอย่างที่ผมบอก แล้วก็น่าจะทำให้คุ้มกว่านี้ได้ ยังไงฝากคอมเมนต์มาคุยกันว่ามีความคิดเห็นยังไง เราซื้อมาแล้ว หรือว่าคิดว่าธุรกิจนี้มันน่าลงทุนไหมสำหรับเรา ก็ถ้าเราชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยจะช่วยผมได้เยอะมากๆ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวไปก่อน ไปละ adios.